เพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับ Channel NORI SQUISHY SHOP นะคะ ก็นี้จะมาอัปเดตของที่เหลือแล้วก็มีของใหม่เข้ามานะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถ add ID ไลน์การติดต่อนะคะ ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอของเพื่อนๆได้เลยนะร้านเรานะคะ รับโอนธนาคารกสิกรไทยพาณิชย์ ตู้บุญเติม Wallet พร้อมเพย์นะคะ เริ่มต้นค่าส่งลงทะเบียน 30 EMS 50 นะคะ แล้วแต่ตามน้ำหนักเนาะ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูของกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นนี่เลยเป็นโดนัทคูมานะคะนี้เป็น homemade นะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นแบรนด์อะไรเนาะก็แบบน่ารักมากๆเลย ตัวนี้จะไม่ค่อย slow นะคะ แต่ว่าแบบได้ความน่ารักแล้วก็แบบนิ่มๆนะคะสำหรับใครไม่ชอบ squishy ที่มัน slow เนาะก็ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ ราคาชิ้นละ 25 บาทเท่านั้นเค้กด้วยนะคะ
แบบค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเค้กแบบสีฟ้านะคะ เนื้อดีประมาณนี้เลย คือน่ารักจริงๆนะคะ สนใจทักมาได้นะคะชิ้นละ 25 ค่ะอีก
แล้วก็จะมี
3 ลายนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูลายแรกกันเลย อันนี้ก็จะเป็นปราสาทนะคะ แต่ว่าจะเป็นสีม่วงนะคะนี่นะ เป็นสี ออกเหลืองๆนะคะ เป็นคล้ายๆเนื้อเค้กจริงๆเลย 25 บาทนะคะ แล้วก็เป็นแบบโรย sprinkle อย่างนี้สวยมาก เอ้ยไม่ใช่ sprinkle เขาเรียกว่าอะไรมุกเนาะ นี่นะคะ ก็ 25 นะคะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ เราคิดว่าน่าจะเป็นแบบเค้กเลมอนหรือเปล่า นี่นะคะ เนื้อประมาณนี้นะ ก็ 25 บาทสนใจทักมาก็จะเป็นขนมปังแผ่นนะคะ
มาได้ค่ะ
ของแบรนด์ไอบูม อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะ ก็จะมีทั้งแบบแกะแล้วก็ไม่แกะนะคะ ก็แบบแกะแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลายกันก่อนนะคะ แบบแกะแล้วนะคะ จะราคาชิ้นละ 250 บาทนะคะ ส่วนแบบยังไม่แกะนะคะ ก็จะราคา 270 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูทีละตัวนะ ก็ตัวแรกนะคะ จะเป็นสีม่วงนะคะ สนใจให้แคปรูปมาได้เลยนะว่าสนสีไหนนะ เนื้อดีมากนะคะ ชิ้นละ 250 นะคะ จะมีสีม่วง สีช็อกโกแลตนะคะ เอ้ย สีกาแฟเนาะ แล้วก็จะมีสีมิ้นท์ สีเหลือง สีอันนี้ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็จะเป็นสีลิ้นจี่แบบนี้นะคะ ก็ราคาชิ้นละ 250 บาทนะคะ สนใจก็แคปมาได้เลยนะคะ มีแค่นี้นะซองที่ยังไม่แกะนะคะ
แบบเหลือแค่นี้
นี่ก็จะไปลุ้นรับสีรุ้งกันเอาเองนะคะ ซองก็ยังไม่ได้แกะจริงๆนะนี่ ก็นี้ซองละ 270 นะคะ สนใจแคปภาพมาได้เลยค่ะ 270 บาทเป็นนี่เลย
นะคะก็จะ
UFO นะคะ ของแบรนด์ เพชรเพซูนะคะ นี่นะคะ กล่องแบบเวอร์วังมากนะคะ นี่เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เนื้องานนะคะ เนื้องานจะเป็นแบบนี้เลย คือเนื้องานดีมากๆ แล้วก็ราคาถูกด้วยนะ นี่เนื้องานแบบดีเวอร์นะคะ นี่หยิบให้ดู อันนี้จะเป็นสีฟ้าแล้วก็สีชมพู แล้วก็จะมีน้องแกะอยู่ด้านบน คือน้องแกะแบบน่ารักมากนะคะ มีแบบหมวกพระราชาอยู่ด้านบนด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลายเส้นนะคะ แพทแพซูเห็นไหมเอ่ย ขออนุญาตซูมเนาะ นี่นะ แพทแพซูทางนี้ <laughs> นี่นะคะ แพทแพซูนะ แล้วก็อันนี้จะมีปุ่ม3ปุ่มเหมือนยาน อะไรเขาเรียกว่าอะไรสักอย่าง <laughs> จำไม่ได้ อันนี้ก็ราคานะคะ ราคาชิ้นละ 120 บาทนะคะ 120 บาทคือเป็นราคาที่ถูกมากนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ 120 บาทค่ะ เป็นยานอวกาศนะคะ หรือว่า UFO นั่นเองก็จะเป็นนี่นะคะ
นะคะ
เป็นเลมอนนะคะ ของแบรนด์พูนิมารุนะคะนี่ก็จะเป็น อะคริลิกแท็กของเขานะคะ ก็อันนี้นะคะเนื้อดีนิ่ม slow มากๆนะคะ ราคาชิ้นละ 190 บาทนะคะ รวมส่งลงทะเบียนนะคะ ใครสนใจทักมาได้นะคะ 190 บาท รวมส่งลงทะเบียนโดนัท Hello Kitty แต่ว่าจะเป็นสี
ก็จะเป็นค่ะ
ฟ้านะคะ ก็ตัวนี้เนื้อนิ่มประมาณหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ค่อย slow นะ มี tag ด้านหลังนะคะ ลายเส้นปี 2015 คือ rare มากนะคะ ตัวนี้ชิ้นละ 190 บาท สนใจแคปได้เลยโดนัทนะคะ
จะเป็นค่ะ
ของแบรนด์ครีมมี่ทำร่วมกับ Tabbox Shop นะคะ นี่ก็จะเป็นแพ็กเกจนะ คือตัวนี้จะมีตำหนินิดนึงกับโรงงานนะคะ จากราคา 190 บาทนะคะ ขอลดเหลือ 180 บาทนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ 180 บาทนะ อันนี้เป็นสีอ่อนนะคะ ตัวนี้แลปราสาทนะคะ
ค่ะก็จะเป็นแล้วเนาะ
ของแบรนด์นิกนะ ก็อันนี้จะเป็นแพ็กเกจนะ เนื้อดีมากๆนะคะ ตัวนี้ชิ้นละ 120 บาทนะคะ เซลล์จาก 150 นะคะ สนใจทักมาได้นะคะ 120 บาท
นี่นะคะ
ก็จะเป็นขนมปังลีนะคะ ของแบรนด์ไอบูม อันนี้หายากกันมากๆแล้วนะนี่ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจนะคะ ขออนุญาตหยิบให้ดูเนาะ อันนี้คือเนื้อแบบ slow ฟินมากๆนะคะ ก็ตัวนี้ชิ้นละ 190 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจแคปมาได้เลยนะคะ 190 บาทเท่านั้นคือดีงามมากๆนะคะปังไอบูมนะคะ
เป็นขนมปังไอ
เป็นไซยักษ์นะคะ หรือว่าตัวสีกลมนั่นเอง เอ้ยไม่ใช่ ขนมปังกลมนะคะ นี่นะ ปังกลมนั่นเองนะคะ นี่นะ อันนี้นะคะจะมีสีอ่อนนะคะ กับ สีเข้มก็จะเป็นอันนี้นะคะ นี่นะจะเห็นความแตกต่างนะ สีเข้มตรงนี้มันจะแบบมีสีน้ำตาลอยู่ แต่ว่าสีอ่อนมันจะไม่มีเนาะ ก็สนใจบอกสีได้นะคะ อันนี้ขออนุญาตบีบให้ดูความ slow นะ ก็ชิ้นละ 290 บาทนะคะ ชิ้นใหญ่มากๆนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสี น้ำตาลอ่อนนะคะ นี่นะ เนื้อ slow เหมือนกันนะคะ ก็ราคาชิ้นละ 290 บาท สนใจแคปมาได้เลยค่ะ
นะคะสำหรับของล็อตใหม่ในวันนี้นะคะ
ถ้าใครสนใจนะคะ add ID Line ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอของเพื่อนๆได้เลย ร้านเรานะคะ รับโอนธนาคารกสิกร ไทยพาณิชย์ตู้บุญเติม Wallet พร้อมเพย์นะคะ เริ่มต้นค่าส่งคือไป30 EMS 50 แล้วแต่ตามน้ำหนักนะคะ กฎการสั่งซื้อไม่รับจองโอนก่อนได้ก่อนสั่งเล่นไปตามไม่รับผ่อนนะคะ สินค้าบางชิ้นอาจมีตำหนิมาจากโรงงานนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะ